คลิปในโซเชียลเป็นวิธานนะพี่นะ
ผม
ยัดไม่ลบไม่ไม่ใส่คลิปไม่เบอร์หน้าเนาะหันหน้าหันหลังได้หมดไหมอ่าขออนุญาตเดี๋ยวผมเอาแผลอุทิศให้นะพี่เนาะขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
รีบไปเลย แฟนก็มาไม่เห็นเงยหน้าเลย
ครับ
แฟนเขาก็มา
กดตรงไหนนะพี่
ตรงคอครับ
อ๋อตรงไหนอีกพี่
เกะกะเปล่าเนี่ยเราไปโน่นดีกว่า
ไหล่ ตรงไหนอีกพี่
แล้วเขาวิ่งมา
สองที่ครับ
วิ่งมาตรงท้องด้วยใช่ไหม
สองที่เนาะ
ไปเข้ากล้อง
อ่าเดี๋ยวอุทิศให้นะ โอ้ติดบนนะพี่นะ
ครับ
เออเราต้องไปแก้บนนะ
ครับ
ที่วัดชำระหนี้สงฆ์อะพี่วัดไหนก็ได้นะ
ครับผม
ทำเรื่อยๆจนกว่าจะครบ สองพัน นะ
ครับ
ทำแต่ละครั้งในตู้ชำระหนี้สงฆ์ที่วัดน่ะเราก็บอกว่าขอแก้บนขอแก้บน จนกว่าจะครบ จนกว่าจะครบอ่ะ นะฮะการเจ็บป่วยมันก็จะหายไปเองเลยนะพี่เนาะ
ครับ
คือเราเราติดบนน่ะเราเราลืมแก้บนน่ะเนาะ
ครับ
ไม่มีอะไรนะฮะถ้าอย่างอื่นก็ก็ดีอยู่แล้วนะ
ครับ
นะฮะ อ้าวผมเป่าให้เบาระดับหนึ่งแล้ว ที่ลองเดินดูสิเบาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องมนต์หน่อย อ้าวพี่ไปเลยเดินเลยพี่ โล่งไหมพี่ จ้ะทำบุญนะพี่นะไม่มีอะไรแล้วพี่เรียบร้อยแล้วนะ อ่า